เปิดตัวแล้ว OnePlus 10T สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นอัปเกรด ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 กล้อง 50 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 150 วัตต์ ในราคาเริ่มที่ 23,500 บาท ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นอัปเกรด อย่าง OnePlus 10T เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมาพร้อมกับสเปคบางจุดที่อัปเกรดไปอีกขั้นเมื่อเทียบกับรุ่น OnePlus 10 Pro สมาร์ทโฟน OnePlus 10T มีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดระดับ 2412 คูณ 1080 พิกเซล มีค่า refresh rate 120 Hz รองรับการแสดงผลแบบ 10 บิต พร้อมมาตรฐานการแสดงผลแบบ HDR10+ ใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 มีแรมให้เลือก8 GB กับ 16 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 มีให้เลือก 128 GB กับ 256 GB และมีรุ่นแรม 12 GB รอม 256 GB วางจำหน่ายในประเทศอินเดียอีกด้วยครับ มีระบบระบายความร้อนแบบใหม่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของระบบระบายความร้อนให้บางลง แต่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ พร้อมกับการปรับเปลี่ยนวัสดุต่างๆ ช่วยให้มีประสิทธิภาพด้านการกระจายความร้อนได้สูงถึง 64% ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,800 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 150 วัตต์ ซึ่งทาง OnePlus เคลมว่าใช้เวลาชาร์จเพียง 10 นาที ก็มีแบตเตอรี่เพียงพอต่อการใช้งานตลอดทั้งวันแล้วครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพ Sony IMX 766 เหมือนกับรุ่น OnePlus 10 Pro กล้อง Ultra Wide ความละเอียด8ล้านพิกเซล ที่มีมุมมองในการรับภาพกว้างถึง 119.9 องศา และกล้องมาโคร ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีทั้งหมด 2 สีคือ สีดำ Moonstone Black และสีเขียว Jet Green สมาร์ทโฟน OnePlus 10T จะเริ่มวางจำหน่ายที่ยุโรปสหรัฐอเมริกา ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ โดยมีราคาที่สหรัฐอยู่ที่ 649 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 23,500 บาท ในรุ่นแรม8 GB รอม 118 GB และ 749 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 27,100 บาท ในรุ่นแรม 16 GB รอม 256 GB ครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ